เปิดโพสต์ข้อความเศร้า ใบเตยแชร์คำคม ท่ามกลางกระแสสะพัดโยงหย่าสามี คำใบ้ถึงใบเตยอาร์สยาม หรือใบเตยสุธีวัน หลังจากเพจดังเปิดประเด็นคุณแม่สายแซบดีกรีนักร้องดังนักแสดงตัวท็อปตัวมัมหย่าสามีแล้วมาเป็นปี ก่อนจะเกิดเรื่องราวแน่นอกต้องยกออก แต่ไม่เคยบอกใคร แถมยังทำทุกอย่างชุบชีวิตตัวเอง เดินสายมูให้เหมือนตัวเองตายแล้วเกิดใหม่ ขณะที่ส่อง เฟซบุ๊ก ของใบเตยอาร์สยาม นอกจากจะแชร์ข้อความเศร้าว่า ปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน ส่วนเราทำดีที่สุดแล้ว และยังได้แชร์คำคมอีกโพสต์ด้วยว่า ฉันขอปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวฉัน ต่อความเจริญในชีวิตของฉัน ฉันขอให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดของตัวฉันเอง และขอให้อภัยทุกคนในความผิดพลาดของพวกเขาจากนี้ เรื่องเก่าขอไม่รื้อฟื้น ขอมีชีวิตใหม่และการกระทำใหม่ โดยสติปัญญาอันดีพร้อม เพื่อความเจริญงอกงามในกาย ในใจ ในชีวิตเบื้องหน้าต่อไป ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณใบเตยนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ